โอท็อปไทยสู้ภัยโควิด เย้
Challenger หนึ่ง สอง สาม ที่ Impact เมืองทองธานี
ดีใจนะที่ได้เห็นว่าผลิตภัณฑ์ของชุมชนบ้านเราเนี่ยนะครับมันมันไม่ธรรมดานะนะครับ
ส่งเสริมให้ใส่ผ้าไทย
นี่คือทางรอดของประเทศและเป็นการพัฒนายั่งยืนอย่างแท้จริง
ให้โอกาสใช่ครับ คนที่อาจจะสินค้าจะยังไม่ถึงผลิตภัณฑ์ที่เป็นดาวสามดาวได้เนี่ยหนึ่งดาวสองดาวก็มีโอกาสที่จะมาขายด้วย
คนไทยต้องรอดค่ะ
มาให้กำลังใจกับผู้ประกอบการ แล้วก็แอบซื้อไปบ้าง เพราะว่าวันนี้ภรรยาไม่ได้มา
วันสุดท้ายนี่เรียกว่าห้ามพลาดเลยนะคะ คนที่ขนของมาทั้งหมดเนี่ยเขาบอกเขาจะไม่ถือกลับบ้านเลยนะคะ ใช่ค่ะ
โอ้โห สวยงามมาก ผ้าไทยจากอโยธยาใส่แล้วเป็นไง สวยและสบายท่านผู้ชมเจ้าขาอีฉันไม่อยากจะพูดเลยค่ะพอใส่ตัวนี้อีฉันเหมือนกับมาจากนู่นเลยค่ะอ๋อเจ้า งานโอท็อปมันตอบโจทย์ที่ว่าทำให้ชุมชน
เข้มแข็ง
โอท็อปไทยสู้ภัยโควิด เย่ร้อยเดียวโอ้โหซื้อกันจะกระแจกฟรีแต่ที่สำคัญได้แล้วสวยได้แล้วภูมิใจนำสินค้าซึ่งเป็นหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวมาอยู่ที่นี่
ตัวนี้จะเป็นผ้าย้อมเหลือบค่ะ
ผ้าทอราวครั่งของจังหวัดอุทัยธานี
มูลไส้เดือน
เร่งดอกเร่งใบเร่งผล
ตั้งแต่วันนี้นะคะ
จนถึง
วันที่
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
ธันวาคมนี้โอท็อปสู้ภัยโควิดสุดยอด